พูดอ่ะ
สุดๆครับรอบนี้ครับ
ปาดเดี๋ยวมาเสียบาทนี่ โอ้ย
ครับผมตอนนี้เราก็ จะทำการแสดงสดนะครับ ไปลงหนองกันนะครับผม กับซาเล้งแรงนะครับ นี่ครับ
แล้วเห็นหน้าเห็นแล้วครับ
ถึงแล้วนะครับผม
น้ำเหลือหน่อยเนาะ
ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงที่เราจะ ทำการแสดงกันแล้วนะครับ มาดูผลงานนะครับ ก็
ภาษา
เสีย พอได้แก้ครับผม พอได้แก้เบียร์
อ๋อจะเผาคุยลำเนี่ย แต่เป็นขั้นก้อยนะบ่ สุดยอดเลย
ครับ ก้อยใส่หมดแดงเนาะหมดส้ม เข้าทาเลย
คือหมาไหมวะ
โอ้โห
อะไร
ได้
ที่ได้ย่างเชียเลย
โซดู
ภาษา
โอ้โหตะเพียนมาแล้วครับ
สองตัวผุนตัวใหญ่
ปลากดตะเพียน
ว้า
ตะเพียนสองครับผม มาแล้วครับตะเพียนสอง
อ่อนเนี่ย
ครับสำหรับผมนะครับก็เป็นฝ่ายเครื่องดื่มนะครับผม <laughs> ฝ่ายแผนกพดปลาครับ
เข้ามาท่านี่
โอ้ปลากดมาแล้วครับผม ปลากดใหญ่มาแล้วครับ ตัวงามเนาะ
โอ้อาจจะได้กันเดียวโอ้ยบ่เปลี่ยน พูดแล้ว มันปรากฏนะ
โอ้ ต้มใส่หน่อไม้ส้ม วิถีชาวบ้านนะครับผม อยู่แบบพอเพียงนะครับ บ้านสวนพี่สตาวุฒนะครับผม อำเภอพรเจริญนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ
แหวอันนี้ปลาขยงเป็นกลุ่มเลยบาดเป็นซิปเลยปลาขยง มาปลาขาวอยู่ไทย
โอ้โหเสียงปลาครับเสียงปรากฏ
สา โอ้ปลาดูไปเที่ยว
โอ้โห รอบนี้ครับ
พูดอ่ะ
สุดๆครับรอบนี้ครับ
ปาดเดี๋ยวมาเสียบาทนี่ โอ้ย
นี่นะครับวิถีชาวบ้านครับ อยู่แบบพอเพียง มาดูครับแป๊บเดียวครับผม
ก้อนหิน เอาออกแล้วก็เลี้ยวนะ
มาแล้วครับ
มันจะเหลือตัวใหญ่ปานนี้ป่ะ
ตัว บิ๊กครับผม
ยังเหลืออยู่
ปลาใน
อ๋อยังเหลือตัวใหญ่ปานนี้ป่ะ
แน่นอนเลยว่ะคุณน่ะ
สองตัวเขาเนี่ยนี่
ยังเหลือปลาตะเพียนนี่
ปลาออกป่ะ
มาอีกแล้วครับสองครับ
ปวดปวดจะพูดอ่ะ
กดใหญ่ครับ
แหม
ปลาตัวใหญ่
อุ
โอ้้ย
ยโอ้ยเบี้ย พูดอ่ะ
กดใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งเหลืองโอ้ยห้อยเลย
โอ้ โห
แต่ขึ้นจะสิบแม่ก็พอดี
เนี่ยสองดางครับ ครับผมสำหรับวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะครับผม แหสองผืนครับ กับ เซียนแหสองเซียนครับผม มาดูผลผลิตครับ ชวบโอ้
ปลาสา
ปวดเนาะ
เต็มคูครับผมปรากฏเต็มคูเต็มคู
สายไหนปรากฏขึ้นหลายภาษาเนาะเนาะ
กับฐานครับผม กับเมดนางพญา พี่สตาวุฒครับ แล้วก็เสียนบครับผมร้าน24คอฟฟี่บาร์นะครับ
ปลาตัวใหญ่แล้วเว้ย
ไป ครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมให้ช่องลูกอีสานทีวีนะครับผม
เอาคนอะไรเป็นตัวเขาอีก
วันนี้ เราไปก่อนครับบ๊ายบาย
ตัวมันออกเองว่ะ